โอเคอ่าอย่างนี้เลยโอเคนะครับอ่ช้าร้องเลครับช้าร้องช้าร้องเฮ้ยตอนนี้หน้าบนนะครับสองนี้กำลังจะได้เสียกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับขาเริ่มพากันแล้วครับตอนนี้ตอนนี้ไบหน้าแดงแล้วนะครับตอนนี้โอเคนะครับรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วนะครับขอ ทีนึงครับพีเลครับหนึ่เฮ้โอเคนะครับก่อน i